แคมเปญฟรีดาวน์ครับ
ฟรีดาวน์ไปเลยคันนี้เราทำฟรีดาวน์ให้เลยนะครับเป็นไงครับรถถูกใจไหมครับลายเลยสวยถูกใจ
ครับเรา
ก็สวยครับก็คือตามสเปคที่เราต้องการนะครับ
เยี่ยมเลยนะถ้ามีโอกาสยังไงเพิ่มรถกับทีมงานพวกเราอีกนะครับ
ได้ครับ
ลานสักอุทัยธานีครับผม
บรรยากาศสวยงามมาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลเอกนะครับแล้วก็รองผู้จัดการหมูนะครับแล้วก็เฮียวัด
หมูนะครับ
ครับผม
นะครับวันนี้เรามาส่งมอบรถกันที่นครสวรรค์นะครับร้านสุรชัยคอนกรีตนะครับวันนี้เป็น
ของเรา
รถโม่นะครับ FC9J ตัวนี้เราให้สเปคเพื่อมาเลย210แรงเลยครับเพื่อจะได้โม่ละเอียดเนาะ
ครับผม
เยี่ยมเลย
ก็ไหนๆมาถึงแล้วนะครับอยากจะสัมภาษณ์ความรู้สึกของเฮียนิดนึงเป็นไงครับรถถูกใจไหมครับลายเลยสวยถูกใจ
ก็สวยครับก็คือตามสเปคที่เราต้องการนะครับ
เยี่ยมเลยนะถ้ามีโอกาสยังไงเพิ่มรถกับทีมงานพวกเราอีกนะครับ
ได้ครับผม
แล้วที่ดีไปก่อนนั้นนะครับเฮียครับ
ครับ
คันนี้ได้แคมเปญอะไรนะครับ
อันนี้แคมเปญฟรีดาวน์ครับ
ฟรีดาวน์
ฟรีดาวน์ไปเลยคันนี้เราทำฟรีดาวน์ให้เลยนะครับสำหรับทีมงานผู้จัดการต้นของเรา
นะครับเรา ทำ ครับแล้วก็รอผู้จัดการหมูนะครับฮีโน่ทีพีสาขาปทุมธานีนะครับ
นะครับ ครับผม
วันนี้เรามาส่งรถกันที่นครสวรรค์นะคุณเอก
ใช่ครับก็ถ้ามีโอกาสนะครับก็ท่านใดที่มีโอกาสใช้รถสเปคเดียวกับเฮียวัดนะครับแล้วก็ซอพรมณีนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ทางทีมงานของเราได้เลยนะครับก็ มีทั้งทางโซเชียลต่างๆนะครับเพจ Facebook หรือ LINE นะครับก็ติดต่อเข้ามาครับสำหรับพวกเราทีมงานผู้จัดการต้น
ครับ
นะครับวันนี้เฮียมีเวลาน้อยมากเพราะว่าร้านขายดีมากเดี๋ยวแพนให้ดูร้านเฮียนิดขายดีมากๆเลย ลูกค้าเพิ่งซาลงนะครับ
ลูกค้าก็ เข้าออกตลอด
ก็เฮียฝาก บริการได้นะครับสำหรับร้านเฮียเผื่อคนในนครสวรรค์เขาจะ ติดต่อซื้อขายกับเฮียยังไงครับฝากร้านไว้ด้วยครับ
อ๋อครับก็ ร้านสุรชัยคอนกรีตนะครับก็ติดต่อทางเบอร์ผมเลยนะครับ 0895691403นะครับ
บอกเบอร์
ยินดีใช้บริการนะครับที่อำเภอแม่เปิลนะครับผมนครสวรรค์
ครับผม
ครับ
ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเฮียวัดนะครับ
คร
ขอบคุณมากนะ
แล้วก็
ับ
ครับที่ว่าให้ทางเราได้ดูแลนะครับผม
ทางร้าน แล้วก็พี่พรมณีด้วยนะครับวันนี้ป่วยอยู่นะครับก็ถ้ามีโอกาสก็ให้พวกเราได้รับใช้นะครับ
ครับผม ครับ
ทุกคันทุกเคสนะครับทางเราแล้วก็ผู้จัดการต้นดันทุกคันครับผมวันนี้พอดีทางผู้จัดการต้นติดภารกิจที่สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ครับ
นะครับ
สายเหนือทางเราก็มากัน3คนนะครับรวมทั้งเซลล์ชัชวาลด้วย
เชียวจ้าจวานด้วยน้องต้นนะครับ <laughs> มือกล้อง
เป็นมือกล้องนะครับ
โอเคเดี๋ยวลาไปก่อนเกรงใจเฮีย
วันนี้เราก็ลาเท่านี้นะครับเฮียครับ
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับเฮีย
ขอบคุณมากคร
ครับ
ครับสวัสดีคร
ับเฮงๆรัวยๆครับผม
บ
ครับผม
แล้วก็ มีโครงการก็เพิ่มกับเราอีกนะครับครับผม
ได้ครับผม
ขอบคุณมากครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับ